เปิดด่านบ้านคลองลึก แค่สัปดาห์ละ 2 วัน แต่ดราม่ามาเต็ม ใครได้ประโยชน์กันแน่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาฟังเรื่องราวร้อนๆ เกี่ยวกับการเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา ที่หลายคนจับตามอง และหลายคนก็กำลังตั้งคำถามอย่างเผ็ดร้อนเลยทีเดียว เริ่มแล้ววันนี้กับการเปิดให้บริการพิเศษที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึก อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นด่านชายแดนสำคัญระหว่างไทยกับกัมพูชา โดยทางตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า จะเปิดให้ประชาชนทั้งชาวไทยและกัมพูชา สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้ โดยจะเปิดให้เข้าออกสัปดาห์ละ 2 วันเท่านั้น คือทุกวันพุธและวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งมาตรการนี้เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 31 สิงหาคม และจะดำเนินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลง ส่วนด่านอื่นๆนั้นยังคงปิดตามปกติ ไม่ได้เปิดให้บริการเหมือนบ้านคลองลึกแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม การเปิดด่านครั้งนี้กลับกลายเป็นประเด็นร้อน เพราะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมากมาย หลายคนตั้งข้อสงสัยว่า มาตรการพิเศษนี้อาจไม่ใช่แค่เพื่อการเดินทางกลับภูมิลำเนาเท่านั้น แต่ยังอาจกลายเป็นช่องทางให้กลุ่มนักเสี่ยงโชค นักพนัน รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือแม้แต่นักธุรกิจสีเทา ใช้โอกาสนี้เดินทางเข้าออกปอยเปตได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้น คำถามใหญ่จึงเกิดขึ้นว่า นี่คือการช่วยเหลือประชาชนจริง ๆ หรือการเปิดทางให้กลุ่มผลประโยชน์บางกลุ่มได้ประโยชน์เต็มๆ นี่คือเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในตอนนี้ แล้วคุณล่ะ คิดยังไงกับการเปิดด่านบ้านคลองลึก สัปดาห์ละ 2 วันแบบนี้ มันคือโอกาสที่ดี หรือคือช่องทางให้ปัญหาใหม่ๆตามมา